สวัสดีครับ พบกับ n a t Sound ครับผม วันนี้เรามา test ครับก่อนส่ง ที อาร์ ห้าพันห้า ครับผมตัวที่สี่แล้วครับ ส่งด่านช้างสุพรรณบุรีครับผม มา test ก่อนส่งสักหน่อยครับผม เรามาลองฟังน้ำเสียงดูครับ ตัวนี้เป็น ที อาร์ ห้าพันห้า Turbo ครับผม สิบแปด ข้างละสี่ ตึบๆ สบายครับผม เดี๋ยวเรามาต่อสัญญาณออกจาก ซี ดี เลยครับผมไม่ต้องผ่านเครื่องปรุงอะไรเลยครับ
ยามร่างห่างกันพี่แสนหวั่นไหว ส่วนพญาแถน เสียงบั้งไฟแสนกับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่แม่ชอบพักใส ความหลังบั้งไฟ
แหลมขาดไปแล้วครับ
ยโสธร
แหลมขาดแล้ว
แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมพูเลืองอ่อน พาเธอเที่ยวแถบผาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาควันอ่อนดูโค้งสีปูนเชื่อมมูลสี ครามเมื่อมองฟ้ามน
ตัวนี้เป็นไฟวิ่งหยดน้ำครับ
คิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนว่าฟาม กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าผากเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนฝนพรามคิดถึงชมงาม เมืองดอกคู
โอเคครับ แหลมขาดไปหนึ่งดอกครับผม ก็สนใจรุ่นไหนสอบถามได้ครับ n a t Sound มีสองสาขาครับผม สาขาหนึ่งพระรามสองกทม สาขาสองอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก สาม ห้า สาม รับประกันโดยช่าง N ครับผม งานทุกแท่นที่ออกจาก N Audio ครับผม หรือ N Technic Sound n a t Sound รับประกันตลอดอายุการใช้งานมีปัญหาส่งเคลมฟรีซ่อมฟรีเลยครับผม ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ ไปส่งก่อนครับผม ส่งด่านช้างสุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับ